สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับเจ๊หวีหนีเที่ยวอีกแล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ กำลังจะซื้อตั๋ว รถไฟไป Kyoto กันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะ เอ่อไปวัดน้ำใสกันค่ะ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วแล้วก็เตรียม ขึ้นรถไฟใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ จากเมืองที่เราอยู่คือเมืองเทนริค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกัน
ไปเลย
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถเมล์มากันแล้วนะคะ สายสองศูนย์เจ็ดค่ะ ตอนนี้กำลังจะนั่งไปที่วัดน้ำใส เอ่อ นั่งไปทั้งหมด จากสถานีที่เราขึ้นนะคะ ห้าป้าย แล้วก็จะลงนะคะ โอเค ไปกันเลย และตอนนี้เราก็ลงรถเมล์มากันแล้วนะคะ อยู่ที่สถานีวัดคิโยมิสุหรือสถานีวัดน้ำใสค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไป ชมวัดกันนะคะ วันนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะค่ะ เป็นวันศุกร์วันธรรมดา อากาศค่อนข้างจะ ร้อนนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเดินชมวัดกันเลยค่ะ
ค่ะ ตามมาเลย
เดี๋ยวเราจะเดิน ตามถนนเส้นนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ มันจะเป็น เนินนิดนึง เป็นทางลาดชัน ระหว่างทางก็จะมีร้านช้อปปิ้งอยู่ตามรายทางนะคะ เราเดินมาเรื่อยๆ ก็เจอใบไม้แดงเฉยเลยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นเมเปิลหรือต้นโมมิจิค่ะ ปกติถ้าใบไม้สีแดงแบบเนี้ยจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงค่ะ แต่ว่าไม่รู้ทำไม ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิแต่ว่ามีใบไม้แดงด้วยนะคะ
อืม
เราก็เลยโชคดี เจ๊หวีก็เลยได้ถ่ายรูปกับใบไม้เปลี่ยนสีด้วย
เออสวย
ทริปนี้คุ้มค่ะ ได้ถ่ายซากุระแล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสี และเราก็มาถึงจุดหน้าทางเข้าวัดน้ำใสแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้า เดี๋ยวเราจะต้องซื้อตั๋วเข้าไปด้านในกัน เราจะเดินขึ้นไปชมวัดด้านบนกันนะคะ
แล้วเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ค่าตั๋วผู้ใหญ่คนละห้าร้อยเยนนะคะ เด็กคนละสองร้อยเยน เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะคะ ตอนนี้
และเราก็เข้ามาด้านในวัดแล้วนะคะ กำลังจะจุดธูปไหว้พระกันค่ะ เขาเชื่อกันว่าที่เนี่ยถ้าสมมติมาแล้วเอาควันธูปกวักใส่ตัวก็จะได้รับความโชคดีค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้แล้วเราก็จะไปเขียนขอพรกันนะคะ และเราก็ถึงมุม จุดถ่ายรูปของวัดน้ำใสแล้วนะคะ เป็นมุมมหาชนที่ทุกคนใครมาก็ต้องถ่ายจุดนี้ค่ะ นี่ด้านหลังเราก็จะเป็นวิวของวัดน้ำใส แล้วก็เป็นป่าลายล้อมไปด้วย เอ่อ พวกต้นไม้นะคะ แล้วก็เป็นภูเขาค่ะ จะเห็นวิวด้านล่างชัดเจน คนจะมหาศาลมากมุมนี้ เดี๋ยวเรารีบถ่ายแล้วเรารีบไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะด่าเอา โอเค ตอนนี้เราถึง จุดที่เป็น ขอพรนะคะ จะเป็นเหมือนตักน้ำแล้วก็รดใส่มือเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลค่ะ ก็จะคิวยาวนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไหนๆมาแล้วก็ทำให้ครบค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อคิวขอพรกันนะคะ ก่อนกลับเราก็จะซื้อของฝากกันที่ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่ายัตสุฮาชิชูนะคะ ก็จะเป็นเหมือนชูครีมที่เป็นไส้ชาเขียวแบบเน้นๆนะคะ ดูแล้วก็น่าทานดีค่ะ เพราะว่าที่ Kyoto เนี่ย ชาเขียวก็จะมีชื่อเสียงมาก เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าทำไมคนเขาต่อแถวกันเยอะ อันนี้ไม่ได้ดูรีวิวมาเลยนะคะ พอดีเห็นคนต่อแถวเยอะก็เลยอยากลองทานดูค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราลองไปซื้อกันเลยค่ะ
ได้มาแล้วจ้า ได้กี่ชิ้นเหรอคะ
ห้าชิ้น แล้วลองมาอันนี้กัน
อืมเอามาเดินไปนั่งเราก็จะเตรียมตัวกลับแล้วตอนนี้
ก็ได้ทำที่ตามแผนครบนะคะ ทั้งไหว้พระ ทั้งเอ่อซื้อของฝาก แล้วก็เดินชมเอ่อร้านค้าต่างๆค่ะ ก็โอเคแล้วสำหรับทริป Kyoto เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนกัน ติดตามชมกันได้ที่ช่อง
เจ๊หวีหนีเที่ยวนะคะ ติดตามกัน
เราจะพาไปที่ไหนต้องกด subscribe กดติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย